เวลาที่เราขายบ้านออนไลน์นะคะ ทุกท่านก็จะเริ่มเคยชินกันแล้วนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยลูกค้าทักมาในส่วนของเพจกับ inbox นะคะหรือว่าใน ไลน์ มากกว่านะก็คือลูกค้าจะ search ข้อมูลก่อนแล้วก็ค่อยเอ่อเข้ามาที่โครงการใช่ไหมคะคราวนี้ค่ะในเรื่องของการส่งข้อมูลให้กับลูกค้าตรงนี้โครงการทั่วไปชอบพลาดนะไม่ได้ตรวจอย่างละเอียดนะกับฝ่ายขายว่าส่งรูปอะไรให้ลูกค้าบ้าง ในเรื่องของรูปนะคะเราจะต้องละเอียดนะคะเทคนิคในการส่งก็คือจะต้องส่งภาพนะที่เป็นภาพ ทรี ดี หรือว่าเป็นภาพบ้านตัวอย่างไปให้ลูกค้าก่อน เพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพ เพื่อให้ลูกค้าสร้างฝัน เพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าห้องตรงนี้อยู่ตรงมุมไหนแล้วใช้ไว้ทำอะไรนะคะ ก่อนที่จะส่งเป็นภาพบ้านเปล่าไปให้ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะที่ เซลล์มืออาชีพนะเขาจะรู้กันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราส่งภาพที่ยังไม่ได้คัดไว้ก่อน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเอ๊ะจะเร้าอารมณ์ลูกค้ายังไงไปก่อนใช่ไหมคะ ลูกค้าก็อาจจะปฏิเสธเรานะ มีหนำซ้ำถ้าเกิดเราไม่ได้ดูตรงนี้ก่อนนะ เซลล์ค่ะ ถ่ายภาพไม่สวย ถ่ายภาพไม่เป็นนะ ส่งเหมือนบ้านผีสิงนะคะไปให้ลูกค้านะ ดูรกๆ ดู ไม่สวยงามนะ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมองดูแล้วว่าโครงการนี้ไม่ค่อยละเอียดนะคะ แล้วก็อาจจะตีความหมายผิดนะคะว่าเอ๊ะโครงการเราอ่ะไม่ได้ดูแลนะสภาพโครงการได้ดี หรือว่าจัดการระเบียบอะไรต่างๆนะในโครงการได้ดีนะก็อาจจะให้โครงการเราเป็นตัวเลือกลองๆนะก็ลองนำเทคนิคครูทรายไปปรับใช้ดูนะคะ